สวัสดีครับสวัสดียามเย็นอยู่กับช่องโกรถไถฟอร์ด ซิ่ง โอ้โหวันนี้มาส่งนักเรียนผ่านมาเส้นหนองตะเคียน ตาอีหนองตะเคียน มีประสบอุบัติเหตุ ไม่รู้ใครเป็นไรนะครับนี่รถติดยาวเลยครับ นี่ครับถนน ไม่ค่อยดีครับถนนนี้ ถนนขรุขระอาจจะหลบถนนหรืออะไรฉลับถนนล้มนั่นเอง อาจจะเป็นกับถนนนะครับนี่ ดูครับนี่ นายกดูด้วยครับถนนนี่ กำลังไลฟ์สดดูถนนคิเร กำลังปฐมพยาบาลอยู่ อาการหนักเลยนะครับนี่ ดูครับ ไม่รู้ใคร เป็นไร ดู มอไซค์ รถมอไซค์ ใช่ ดูครับ นิ่งเลยนะครับ รถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมันล้มนิ่งเลย
มีญาติไหมครับ มีญาติไหม ไม่มีครับไม่มี เดี๋ยวผม
ไม่รู้สึกตัวเลยนะครับเนี่ย รถติดยาวรถตู้อยู่นู่นครับไปไม่ได้ ไม่รู้สึกตัวเลยแต่หายใจอยู่ ครับ น่าจะเป็นแต่ถนนครับลื่น นะครับฝนตก เดี๋ยว ชิดหน่อย แต่ไม่ต้องเสียเวลาอีกครับ โอ้โห ไป ไม่น่ารอด ไม่น่ารอด
ตายไหมพ่อ
ไม่น่ารอด
ตายไหม
อะไร บอกว่าไม่น่ารอด
เขาชนอะไร
เขาตกหลุมเอง
ฮะ
เขาตกหลุมเอง
อะไร ใครบอกไถนาอะไร
ลุงบอกยุ่งอ่ะ ไถอะไรก็ลุง